พี่น้องเบิ่ง ครอบครัวลิงบาบูนเนาะพี่น้องเนาะ พากันนั่งเรียงแถวอยู่ นั่งเรียงแถวอยู่ขอนไม้นะพี่น้องเนาะ ชีวิตก็สบายว่าซั่นเด้ สะดวกสบาย นั่งอยู่เทิงขอนไม้ บ่มีหยังมาใกล้ได้ว่าซั่น สปลอดภัยว่าซั่นเพิ่นว่า พากันนั่งอยู่สูงเลยพี่น้องนี่ โอ้ย มันสำบายนะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็สำบายคักในชีวิตของลิง ยามมื้อคืนก็สิพากันนอนกองกันอยู่เด้พี่น้อง ยามมื้อเช้าก็ออกมาตากลม ชมวิว นั่งเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ครอบครัวของบาบูนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ครอบครัวบาบูน คันหน้าคันหลังนี่ล่ะเพิ่นน้อยๆ ก็ได้ เพิ่นผู้พ่อเนี่ยคือหำใหญ่แท้ แดงจึ่งๆ เด้อพุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ นั่งเตยโมอยู่ เป็นไดบุอากาศหนาวเด้บุเนี่ย เพิ่นก็เลยพากันมานั่งตองมองแตงแบงอยู่ แต่ว่าก็สบายดอกเนาะ ชีวิตของเขาก็ได้ บ่ต้องปวดหัว บ่ต้องคิดหยัง ตื่นขึ้นมากะมานั่งเตยโมอยู่ ก็มีคนเอามาให้กินพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นอยู่สวนสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าจั่งใด ต้องอยู่สวนสัตว์แท้ๆ ล่ะเด้ นี่ล่ะพี่น้อง เอารูปลิงบาบูนมาให้พี่น้องเบิ่ง ให้ลูกหลานได้เบิ่งกันว่านี่คือลิงบาบูนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ฮ้ายแท้เด้อล่ะ ลิงนี่กินเนื้อก็ได้เด้อครับ กินใบไม้ก็ได้ กินผลหมากรากไม้ก็ได้คือกัน บ่เลือกเด้อเพิ่นน่ะ กินทุกอย่างเลยเด้อ ฮ้ายพร้อม ต่อสู้ก็เก่งพร้อม ขึ้นต้นไม้ก็เก่งเด้อพี่น้อง ลิงบาบูนเนี่ย ขึ้นต้นไม้ บ่ว่าสิขึ้นต้นไม้ บ่ว่าสิฮ้าย ต้องการต่อสู้ก็เก่ง โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ เป็นลิงตัวใหญ่ บ่ย้านอิหยัง ฮ้ายก็ฮ้าย เป็นใด นั่งอยู่ขอนไม้ เป็นใดพี่น้อง เรียงเป็นแถวเลย สบายว่าซั่นเด้ ลมเย็นวีวีว่าซั่นเพิ่นว่า บักน้อยๆ ก็เคลียร์อยู่เรื่อยเด้อพี่น้อง มันคันหยัง โอ้ คันขี้เห็ดขี้กากมันก็เคลียร์บับๆ อยู่หั่นล่ะ โอ้ อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องนะ อยากให้ลูกอยากหลานมาเบิ่งลิงกะ กดติดตามไว้กะถ้ามีอันคลิปใหม่ คลิปเป็นสัตว์สาราสิ่งก็สิลงให้เด็กน้อยได้เบิ่งกันจั่งซี้ล่ะ บักน้อยมันก็คันอีกแล้วเนี่ย คันยิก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 นี่มันก็ได้ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แนบแน่เด้อพี่น้องเด้อ